สวัสดีครับ ผมชื่อนายนันทวัฒน์ ฝ่ายชัยภูมิครับ ชื่อเล่นชื่อซ่าครับ
อ๋อ
ครับ
ชื่อซ่านะคะ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
ยี่สิบห้า
ผมอยู่ที่บ้านที่โคราชครับ บ้านที่อยู่ตอนนี้เป็นบ้านพักข้าราชการครับ เพราะว่าพ่อทำงานเป็นรับราชการเป็นทหารครับ ดุครับ <laughs> ตามนิสัยของทหารครับ
ระเบียบคือระเบียบ ผิดว่าผิด ถูกก็คือถูก
ที่พ่อดุเพราะว่าช่วงมหาวิทยาลัยครับ ช่วงเข้าเรียนปีหนึ่งใหม่ๆ ก็เริ่มมารู้จักกับเพื่อนใหม่ เขาก็เป็นเพื่อนที่ชอบเที่ยวชอบเข้าผับเข้าเธคอะไรเงี้ยครับ บุหรี่สูบต้องสูบทุกวันต้องโกหกที่บ้าน
แอบสูบบุหรี่จับได้ก็จะบอกว่าเป็นของเพื่อน บอกก็ไม่ฟังนะครับ ชอบเถียง
ช่วงเวลาตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดถึงคนข้างหลังเลย ไม่ได้คิดถึงที่บ้านเลยไง เห็นแก่ความสุขของตัวเองจนลืมที่บ้านครับ จุดเปลี่ยนของผมคือตอนที่มีแฟนแล้วก็มีลูก
ลูก
โอ้โห
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ชื่อน้องแซนครับ
น้องแซนพ่อ
อ๋อซ่าแล้วก็แซนนะ
พ่อซ่
ครับ
ครับพ่อซ่า
า อ๋อ
กี่ขวบแล้วครับลูก
ขวบห้าเดือนครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ปัจจุบันทำอะไรอยู่คะ
ก็ขายเสื้อผ้าออนไลน์ครับ แล้วก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองครับ
มีแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองด้วย
ใช่ครับ
อืม
ความรู้สึกก่อนมีลูกกับหลังมีลูกเนี่ยต่างกันยังไง
ต่างกันสิ้นเชิงเลยครับ ก่อนมีลูกคือผมมีกินเหล้าบ้างสูบบุหรี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เราแย่มากๆเลยอะเป็นลูกที่ไม่ดีเลยครับ แต่เราจะพยายามจะเป็นพ่อที่ดีให้ลูกได้ครับ
อืม
พอมีลูกก็ผมก็เลิกทุกอย่างเลยครับ มันหักไปเลยครับ
เหรอ
ที่แบบว่าเงินส่วนที่เอาไปกินเหล้าเราก็เอามาเก็บ เงินส่วนที่ซื้อบุหรี่ซองละหกสิบเจ็ดสิบแล้วก็เอามาเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อลูกเราเราต้องมีแบบแบบว่าทุนให้เขาอะครับ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยในอนาคต
โอ้ยน่ารักมากเลยครูขอ
อืมน่ารักจัง
พอเป็นพ่อแล้วความรู้สึก
ครับ
ที่เราเคยมีกับพ่อของเราเองเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนครับ ผมรู้สึกว่าผมรักที่บ้านมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่าเราได้รู้ว่าการรักลูกหรือเด็กคนนึงอย่างเงี้ยครับ
โอ้
มันเป็นยังไงแล้วพอมองย้อนกลับไปบางทีเราทะเลาะกันกับที่บ้านอย่างเงี้ย ส่วนตรงนั้นมันหายไปเลยครับ ผมมองข้ามเรื่องตรงนั้นไปแล้วแบบมองว่าเขาดูแลเรายังไง
อืม
เราต้องดูแลลูกเราให้มากกว่าสองเท่าครับ
อืม
ครับ
ทุกวันนี้มีอะไรที่เราห่วงบ้างไหม
เรื่องสุขภาพของลูกครับ เพราะว่าตอนนี้คือเขาเป็นโรค จี ซิก พี ดี ครับ เป็นโรคทางพันธุกรรมอะครับ คือเป็นสภาวะซีด แล้วก็เอนไซม์ในเม็ดเลือดมันแตกตัวเร็วแล้วเหมือนแบบว่า เขาจะป่วยง่ายกว่าเด็กคนอื่นนะครับ
การดูแลรักษาค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนคะกับโรคแบบนี้
อืม
ก็มันมันไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็แค่พาเขาออกกำลังกาย เพราะว่าโรคนี้มันไม่หายขาดนะครับ
อ่า อ่า
แค่เป็นน้อยกว่าคนอื่นได้ครับ
อ๋อ ก็คือพยายามทำให้เขาแข็งแรงอย่างต่อเนื่อง
อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ คือตอนนี้เราคุยกันมาถึงจุดนี้นะ
เรา
เดาไม่ออกนะว่าน้องจะมาโชว์อะไร
วันนี้ผมมาโชว์การเล่นเคนดามะครับ
ฮะ
อะไรนะฮะ
เคนอะไรนะฮะ
kendama ครับ
เคนดามะ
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 ครับ
คืออะไรอะคะ
คือ
เนี่ยครับ มันเป็นของเล่นของญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อเคยเห็น
นี่แหละครับ
ที่ตึกแล้วก็ขึ้นมาวางเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปไปเริ่มเล่นมาได้ยังไงอะ
ไปเลย เออ
เจอเพื่อนที่เล่นด้วยกัน เรียนด้วยกันแล้วเขาเล่น ผมก็เลย ไปถามว่า เฮ้ย มันน่าสนใจดีอ่ะ มันเล่นยังไง หาซื้อได้ที่ไหนอะไรเงี้ยครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
มีไปแข่งไหมหรือประกวดไหมหรือ
ก็ได้ที่หนึ่งครับของประเทศไทยสองรายการซ้อนครับ
โห คืออยากดูแล้วว่ามันจะไปอีท่าไหน คือเรานึกว่ามันก็แค่วาง
มันก็เป็นกลมๆ
ใช่ใช่
ปิ้งไข่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตอนแรกครูเข้าใจอย่างนั้นนะ
ครับ
ก่อนที่จะไปโชว์ความสามารถพิเศษนี้
เออ
ความฝันที่อยากได้กลับไปในวันนี้คืออะไรคะ
ผมอยากได้ balance bike ครับ เป็นจักรยานที่ไม่มีที่ปั่นอย่างเงี้ยครับ ใช้ขาถีบเอาครับ
อ่ามีมีเด็กเคยมาโชว์ในรายการเรา
ใช่ครับ แบบนั้นแหละครับ เพราะว่าอย่างน้อยคือมันได้พัฒนาสุขภาพของลูกชายผม แล้วก็ ลูกชายเขาจะได้สนุกกับการเล่นอะไรแบบนี้ด้วยครับ
อ๋อจะเอาไปให้เขา
เพราะทุกวันนี้บางทีเห็นสเก็ตบอร์ดผมเขาก็ยืนขึ้นเล่นบนสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
อ่า
เขาชอบครับ
โอเค
ครับ
ดีค่ะ ครูอยากดูแล้วพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
ไม่เคยเห็นนะ
สวัสดีครับซ่าครับ สวัสดีครับ ผมเล่าก่อนนะครับเคนดามะเนี่ยมีแข่งในประเทศไทยมาสี่ปี
เหรอ
ปีแรกเนี่ยซ่าไปดู
อืม
ปีที่สองไปเป็นกรรมการ
อ่า
ปีที่สามและปีที่สี่ไปเพื่อเป็นแชมป์ประเทศไทยครับ
โอ้โห
แชมป์ประเทศไทยสองสมัยครับ ซ่าครับ ขอแบบเสียบเข้าเรือเลย ถ้าได้ ปกติ ไม่ได้เนี่ยเขินนะ
อ่า
เฮ้ย ตรงตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ตรงนี้
ได้ครับ
ง่าย ซ่าครับ
ครับ
แล้วถ้าถ้าให้จับตรงนี้
ครับ
แล้วให้นี่อยู่เฉยๆ
อ้าว
ได้ครับ
แล้วเอาไม้มาเสียบได้ไหม
ได้ครับ
นี่คือถือว่าเป็นท่ายากหรือท่าพื้นฐาน
เป็นพื้นฐานทั้งหมดเลยครับ
นี่แค่พื้นฐานครับ
โอ้โห
อะไรวะ
ท่าที่ทำให้เราคว้าแชมป์ประเทศไทยได้เนี่ย มันมีท่าพิเศษของเราไหม
มีครับ มันเป็นคอมโบใน สี่สิบห้า วิ
สี่สิบห้าวิเราจะได้เห็นทั้งหมดกี่จังหวะครับ
โอ้ยนับไม่ถ้วนเลยครับ
นับไม่ถ้วนนะครับ
อืม
คอยดูกันนะครับ พร้อม เชิญครับ
เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อ เอ้ย
โห โอ้โห
เออ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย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  นั่นไง
โอ้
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 โอ้โห
ก็เอาแชมป์ไปเถอะ
โอ้โห
พลิ้วมากพลิ้วมาก
เงินจริงๆ แต่ถ้าโชว์เท่านี้ก็จะไม่ใช่ super hundred
อ่า
คือ kendama เนี่ย ลักษณะรูปทรงเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับจะมีลักษณะมีเดือยมีรูแบบนี้เขาอาจจะคุ้นเคยเขาเลยโชว์อะไรแล้วเรารู้สึกว่าง่ายไปสำหรับเขา super hundred ขอท้า kendama ในสไตล์ของเราครับทีมงานครับขอ kendama พิเศษครับ
โอ้โห
<laughs> ขำเลยขำเลย
โอ้โห
เคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
นี่แหละครับ เอามากันยังไงอะพวกเรา ปรึกษาทีมงานแล้วครับ
เออคุณซุปเปอร์ทีมงานคุณว่างมากเลยนะครับเนี่ยอยู่ๆก็เอาไอ้ลูกตุ้มนั้นเป็นขวด
ครับ ครับ
เออ
ความยากคืออย่างนี้ครับท่านคณะกรรมการครับ มันว้องมากมันเบา
เออ
มันไม่มีน้ำหนักอ่ะ
เออ
อ่ะเล่นเองแล้วกัน
เออตัวเองก็ยังเล่นไม่ได้อ่ะ
พยายามจะสาธิตให้ซ่าดู
เออ
ซ่าครับ
ครับ
ให้โอกาสสองครั้งเดี๋ยวทำความเข้าใจกับน้ำหนักมันก่อน
ครับ
ทำความเข้าใจสมดุลน้ำหนักก่อน
โอเคครับ
โอกาสครั้งที่หนึ่งครับซ่า
อ้าว พื้นฐาน
โอ
พื้นฐาน
้
เดี๋ยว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 ขออีกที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 
โอ้ยทีมงานคุณ จ่อยเลยข้างๆจ่อยเลย
ขออีกทีขออีกทีเฮ้ยถึงเราบอกว่ายากไง
เออ
ขออีกทีขออีกที เชิญครับ โอ้
โอ้ย
โอ้โห
สักครู่นะครับซ่าสักครู่นะครับเฮ้ยน้องๆน้องๆโขดเอาไม่อยู่เอาตัวเต็ดเรามาตัวเต็ดเรามาเลย
เออ เออเออ
ตัวเต็ดต้องเล่นกับซ่าให้ได้
เออ
ตัวเต็มคือ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
พูดได้คำเดียวว่าเสีย
น่าเกลียดมากอ่ะ
ที่เอาอะไรมาให้ผมเล่นครับเนี่ย
เออคุณซุปฮะ
ความยากนะครับคือหนึ่งคือมันยาว
เออ
สองมันมันโค้ง
เมอ
สามมันมันเบามากครับมันแกว่งแกว่งแปลกๆซ่าครับ
ครับ
ทำความเข้าใจกับมันก่อน ดูสิครับมันแกว่ง มันโค้ง
เออ
โอกาสสองครั้งครับเหมือนเดิมครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
เฮ้ย จอยจอยเลย เสีย คุณส้มฮะ
จอยเลยจอยเลย
ผมบอกคำเดียวเลยนะฮะ เสียครับผม จอยเลย
เฮ้ย เอาไม่อยู่
อ่า
เอาไม่อยู่
ได้เวลา ไปพบกับโจทย์ยากๆนอกสตูดิโอครับ
โอ้โห
จะเกิดอะไรขึ้นที่ความยาวของเชือกมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร และที่ที่เขายืนอยู่ไม่ใช่พื้นทั่วไป ซ่าครับเชิญด้านนี้ครับ ทีมงานครับขอสัญญาณภาพจากบริษัทสาเครนเซอร์วิสจำกัดครับ ฟังชื่อคุ้นๆไหมครับมีคำว่าเครนนะครับ ที่นี่คือบริษัทเครนชั้นนำของประเทศไทยครับเอื้อเฟื้อสถานที่ครับ และนี่คือสถานที่แข่งขันครับ ซึ่งโจทย์ท้าทายครั้งนี้เราได้เห็นจากการเล่นของนักเคนดามะระดับโลกเราจึงขอท้าซ่ามาร่วมพิสูจน์ว่าคนไทยเราจะทำได้หรือไม่ เจ้าหน้าที่สหเครนเซอร์วิสติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันครับ มีสลิงนะครับ ล็อกอย่างดีกับเครนครับ เคยไปทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับนี่ครั้งแรกเลยครับ
และนี่คือภารกิจของเราครับ ที่ความสูง ห้า เมตรครับ ท่านคณะกรรมการครับ นี่คือโจทย์ของเราครับ kendama เชือกยาว ห้า เมตร
โอ้โห
ซ่าต้องโยน kendama แล้วเสียบเข้ารู ที่ความสูง ห้า เมตร
คุณพระ
ให้โอกาส สาม ครั้ง
โอ้
อ๋อผมชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของทีมงานมากครับ
ขอบคุณครับเราปลื้มปริ่มมากครับขอบคุณครับพี่โตครับที่ความสูง ห้า เมตรครับ
เออแตะพื้นเลยอะ
ดีครับ kendama สั่งทำพิเศษครับ คือปัญหาคือเขาจะซ้อมที่ไหนก็ลำบากครับ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีที่ซ้อมครับเพราะต้องอยู่บนที่สูงแบบเครนแบบนี้ครับ โอกาสสามครั้งครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ ลมครับดูลมครับ
โหแล้วต้อง
ลมครับแกว่งครับ
ต้องเหวี่ยงแรงยังไงอ่ะมันถึงจะขึ้นมาขนาดเนี้ย
เหวี่ยงแล้วครับ อุ้ย ครั้งแรกจังหวะไม่ได้เหรอครับมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ มัน อยู่ที่แรงครับเรายังกะแรงมันได้ไม่มากเรา
เออ
คือไม่เคยได้ซ้อมเลยถูกไหมอันนี้ก็คือสดเลยโอ้โห
ใส่แรงเกินไปครับ ใช่ครับ เพราะมันไม่มีที่ซ้อมอะ
เออมันจะไปซ้อมที่ไหนใช่ไหม
เออจะไปยืมรถเครนใครมาซ้อมอ่ะ
สะพานลอยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า อยู่บนตึกสูง
โอกาสครั้งแรกของซ่ายังไม่ได้นะครับ โอกาสครั้งที่สองครับ พอจะจับจังหวะอะไรได้ไหมครับ
ก็เรื่องน้ำหนัก
ต้องทำยังไงครับถึงจะมีลุ้น
ก็อย่าดึงแรงเหมือนเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้คือดึงแรงไป
ใช่ครับ
และนี่คือโอกาสครั้งที่สองครับมาเลยครับ โอกาสครั้งที่สองครับ ดูลมครับ ดึงแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห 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 โอ้นี่เป็นเรื่องของจังหวะครับ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห นี่คือเรื่องของน้ำหนัก และจังหวะ
ใช่ครับ
ตอนที่ทำได้รู้สึกไงครับ
มันมันเวอร์เวอร์เหมือนกันครับแบบเฮ้ยได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตอนที่บอกโจทย์เราว่าสูงห้าเมตรคิดไงครับ
ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันก็เป็นเรื่องน่าน่าทดลองดีน่าเล่นดีครับ
ใช่ไหม
เพราะผมไม่เคยทำ
เราก็อยากเล่นใช่ไหมเออเห็นไหมเขาอยากเล่น
ตอบดีตอบดี ผ่านผ่าน
ตอบเอาใจอ่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาด่าทีมงานพี่ซุปทำไงคะ
แม่คิดโจทย์อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยพวกเราอ่ะ
เอออยู่เป็นจริงๆเลย
ผมมีโจทย์ท้าทายมากขึ้นท่านเลือกเลยครับหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเก้าเมตรเลือกอะไรครับ
โอ้โห
เชิญครับเลือกได้ครับ
ผมเชื่อว่าผู้คุณน่ะไม่ใช่คนปกติหรอก ผมเชื่อว่าที่คุณให้ผมเลือกอ่ะหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรมาหรอกคุณอ่ะต้องเอาสิบเมตร
ที่เจ้าสิบเมตร
ผมไม่ได้เอาพวกคุณอะไรจะเอา ผมไม่เคยเอา
ผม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 
ผมผมโมโหแทนน้องผมโมโหแทนน้อง
ก็เข้าใจ
อยู่ดีๆอะไรเคนเล่นเคนตามะแล้วให้เล่นบนรถเข็นด้วย
ตามพี่หอยต้องการครับโจทย์สิบเมตรครับ
นั่นไง นั่นไง พวกเนี้ย
เออ
เห็นไหมโยนความผิดมาให้พวกเราด้วย
เนี่ย
และเนื่องจากเมื่อกี้ใช้โอกาสสองครั้งครั้งนี้ให้โอกาสสองครั้งครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้พวกโรคจิต
ทีมงานครับขอโจทย์สิบเมตรครับ ตอนนี้ทีมงานสหเครนเซอร์วิส ยกระดับความสูงของเครนครับ
ไอ้เล่นไม่ไหวหรอกแต่ไอ้ ไอ้เล่นก็โอเคแต่สูงอะดิ
โอ้โห
ที่ความสูงสิบเมตรครับ
นี้ยืนก็ขาสั่นแล้ว
เออ
มองเห็นรอบ
ใช่ป่ะ
โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้โห
สูงอ่ะ
ดึงครับ
ไม่ถึง อุ้ย
ดึงแล้ว
ไม่ถึง
โอ้ความแรงไม่พอครับความแรงไม่พอ ซ่าครับดึงครั้งแรกเกิดอะไรขึ้นครับ
เราไม่รู้แรงที่เราต้องใช้จริงๆแล้วเราดึงเพื่อเช็คแรงดูว่าเราต้องใช้มากขนาด
แล้วเราดึง โอกาสครั้งแรกยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับกำลังใจครับ โอกาสครั้งที่สองครับ และเป็นโอกาสสุดท้ายครับ ดึงนะครับ
โอ้โห
โอ้นี่ดึงสุดแขนเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ย นั่นคือการดึงครั้งที่สอง
ใช่ครับ
แล้วได้เลยความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงครับ
ครับ มันว้าวไปหมดเลยครับหัวแบบโอ้โห อะไรอย่างเงี้ย ผมอธิบายไม่ถูก
จริง
แชมป์ประเทศไทยครับ
ครับผม
ทางคณะกรรมการครับ ผมว่านี่คืออีกครั้งหนึ่งที่เราเข้าสู่โลกใหม่โลกของเคนดามะรู้สึกอย่างไรกับซ่าครับ
ครูมองว่าไอ้ไอ้กิจกรรมเนี้ยมันมันเสริมสร้างหลายอย่างมากเลยอะมันทำให้อย่างที่ตอนแรกซ่าบอกอะทั้งสมาธิฝึก อี คิว ฝึกความพยายามฝึกการที่รู้สึกว่าเอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่มันเหมือนกับชีวิตซ่า ที่ซ่าเริ่มใหม่ได้เสมออะจากครั้งหนึ่งเราอาจจะเคยเป็นเด็กวัยรุ่นพลาดหรืออะไรก็ตามแล้วซ่าก็เปลี่ยนตัวเองมารับผิดชอบครอบครัววันนี้สิ่งที่ซ่าทำให้ลูกเห็นเป็นให้ลูกดูและอยู่ให้ลูกได้สัมผัสมันมันยิ่งใหญ่มากขอบคุณมากนะครับ
วันนี้ความรักในลูกผลักดันให้เขาขึ้นมาบนเวที Super ร้อย ครับมาเพื่อขอจักรยาน balance ให้ลูกครับให้ลูกได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทั้งสามท่านครับ
พวกเราให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
พี่ซุปแจ้งเรื่องความสามารถความตั้งใจ และความฝันที่ซ่าอยากจะมอบให้กับลูกไปยังผู้ใหญ่เย็นเย็นฟันแล้วผู้ใหญ่เย็นเย็นฟันมีบางอย่างอยากมอบให้กับซ่าครับหันไปมองฝั่งนี้ครับเดินหน้าสามก้าวครับ เอามือปิดตาไว้ครับทีมงานครับขอความฝันของซ่าด้วยครับ
น่ารักอ่ะ
อุ้ยรถคันจิ๋ว คันจิ๋วอะ
ซ่าครับ พร้อมไหมครับหันมามองได้แล้วครับนี่คือความฝันจากเย็นเย็นฟันครับ
ครับ
จักรยานบาลานซ์รองเท้าอุปกรณ์ป้องกันสนับหมวกกันน็อกและชุดใส่ด้วย นะครับเดี๋ยวเขาโตให้เขาใส่ชุดนี้
ครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ผู้ใหญ่เย็นเย็นฟันบอกว่าเด็กต้องเติบโตน่าจะมีทุนในการเลี้ยงดูและเป็นทุนการศึกษาด้วยทางเย็นเย็นฟันมอบทุนให้อีก สองหมื่นเก้าพัน บาท รวมมูลค่าวันนี้ที่เย็นเย็นฟันมอบให้กับซ่า สี่หมื่น บาทจากเย็นเย็นฟันครับ วันนี้พวกเรารู้ ในความรักที่ซ่า มีต่อลูกซ่าอยากจะพูดอะไรกับลูกไว้ เป็นความทรงจำเมื่อเขาโตขึ้นได้ชมรายการในตอนนี้ลูกมองกล้องนี้แล้วบอกแซนได้เลยครับ
อะไรที่ พ่อเคยทำไม่ดีพ่อลองแล้วพ่อรู้แล้วว่ามันไม่ดีแล้วพ่อบอกหนู หนูไม่ต้องไปลองมันครับเพราะบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องไปลองไปเรียนรู้มันครับ ให้เรียนรู้จากสิ่งที่พ่อเคยผิดพลาดมาก่อน แล้วมาปรับใช้ในชีวิตของแซน
ซ่ามีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ของเราไหมครับ เชิญครับ
ถ้าอยากบอกว่า ผม เป็นเด็กไม่ดีเด็กเกเรแต่ผมไม่เคยที่จะไม่รักพ่อกับแม่เลย จากวันนี้เป็นต้นไปผมจะ เป็นเด็กดีให้ดีกว่าเดิม ก็เมื่อผมสามารถเลี้ยงดูท่านได้ผมจะไม่ทอดทิ้งท่านแม้แต่นิดเดียว
ขอบคุณมากครับ นี่คือพลังรักและความกตัญญูของแชมป์ประเทศไทยครับอัจฉริยะเกินร้อยเคนดามะซ่าครับขอบคุณมากครับ kendama เนี่ย ความน่าสนใจคือว่าเวลาเราโยนแล้วมันรับไม่ได้อะเราเราเริ่มใหม่ได้มันเหมือนชีวิตของเขานะ
ใช
ที่เขาเริ่มใหม่
่ ใช่
ทักษะในการเล่นเคนดามะใช่ไหมครับมันก็ต้องใช้ทั้งประสาทสัมผัส มือตาแล้วก็ การใช้สมองในการคิดสร้างสรรค์ท่าใหม่ๆขึ้นมาครับเพื่อไม่ให้มันซ้ำกับแบบเดิมที่มีอยู่แล้วตื่นเช้าขึ้นมาเลยครับก็ต้องหาสิ่งบำรุงสมองเพื่อให้เราแบบมีความคิดใหม่ๆให้สมองมันไม่เบลอครับ เพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ท่าใหม่ๆขึ้นมาครับ เพื่อเตรียมความพร้อมที่ ในอนาคตที่จะได้ไปคว้าแชมป์โลก ขอบคุณรายการ Super ร้อย ครับที่ให้ผมได้ไปแสดงความสามารถในการเล่นเคนดามะ ในส่วนของความฝันของผมก็ ขอบคุณมากๆครับที่ให้รถจักรยานลูกชายผม ผมก็จะพาเขาไปออกกำลังกาย เพื่อให้สุขภาพเขาแข็งแรงขึ้นครับ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
รวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super ร้อย ครับ